สวัสดีครับพบกับผม devtai สอนเขียนโปรแกรมนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำระบบจองสนามกีฬาออนไลน์นะครับ V1 นะครับเวอร์ชัน1นะครับ ระบบนี้นะครับพัฒนาด้วยภาษา php PDO นะครับรองรับ php เวอร์ชัน8 เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ใช้หลังบ้านเป็น Admin LTE เวอร์ชัน3นะครับ แล้วก็ฐานข้อมูลใช้เป็น MySQL นะครับผม ครับ ระบบก็จะสามารถจองสนามกีฬาออนไลน์ได้นะครับ ก็มาที่หน้า User นะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ใครก็สามารถจองสนามได้นะครับผม ในส่วนนี้นะครับก็จะมีสนามกีฬาแล้วก็มีวันเวลาเปิดปิดนะครับ ว่าเปิดกี่โมงแล้วก็ปิดกี่โมงนะครับ ทุกอย่างจะอิงกับฐานข้อมูลที่อยู่หลังบ้านนะครับ ผมที่เราได้จัดการข้อมูลไปนะครับ แล้วก็จะมีค้นหาประเภทสนามนะครับ แล้วก็ search สนามได้นะครับ ก็คือค้นหาว่าเราอยากได้สนามอะไรนะครับผม ในส่วนข้างในนะครับ พอเราคลิกจองสนามนะครับ ตรงนี้นะครับ จะบอกรายละเอียดสนามนะครับ แล้วก็บอก ตารางจองหรือว่ารายการจองนั่นเองนะครับ ในส่วนที่เป็นการจองนะครับ วันเวลานะครับ ถ้าเราจะจองสนามนี้นะครับผม วันที่ 29 นะครับ คือวันนี้ แล้วก็เราคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะอิงกับเวลาปัจจุบันนะครับ ก็คือตอนนี้คือบ่ายโมงนะครับผม ที่ผมได้อัดคลิปอยู่นะครับ แต่สนามมันเปิด 8 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ เราจะมาเช็คว่ามันปิด 2 ทุ่มนะครับ ถ้าเราจองวันอื่นไปนะครับ วันที่ 30 คือวันพรุ่งนี้ ก็จะสามารถจองได้ตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 2 ทุ่มนะครับ ถ้าผมจองตั้งแต่วันนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ 8 โมงนะครับ แล้วก็ถึงวันพรุ่งนี้ 3 ทุ่ม 2 ทุ่มนะครับ แล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับ เวลาเรากดกรองนะครับ กดจองสนามเราจะกดจองไม่ได้นะครับ เราต้องกรอกเบอร์โทรศัพท์ก่อนนะครับผม ผมกดเบอร์โทรศัพท์นะครับผม เบอร์นี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการจองสนามนะครับผม ก็จองสนามสำเร็จนะครับ กันก็จะเก็บเข้าไปที่ฐานข้อมูลของเรานั่นเองนะครับ ถ้าเราจะจองซ้ำนะครับ วันที่ 30 8 โมงนะครับ หรือว่าวันที่ 30 ถึงบ่าย 2 นะครับ พอกดคลิกจองสนามนะครับ ระบบจะแจ้งนะครับว่าเวลาที่มีช่วงเวลาการจองเข้าไปแล้ว เราจะไม่สามารถจองซ้ำได้นะครับผม โอเคครับ ต่อมานะครับ ในส่วนที่เป็นรายการจองนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราจะเช็คว่าใครเป็นเบอร์ไหนเป็นคนจองเข้ามานะครับ หรือว่าเราจะค้นหาตามเบอร์โทรศัพท์นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะพัฒนาขึ้นเป็น V2 อยู่นะครับ ก็คือจะมีการเอาชำระเงินเข้ามาเกี่ยวนะครับ พอเราคลิกเบอร์นะครับ แล้วกดค้นหานะครับ ตรงนี้ก็จะรู้ว่าใครเป็นคนจองสนามนะครับ วันที่เริ่มต้น แล้วก็วันที่สิ้นสุดยังไงนะครับผม ต่อมานะครับผมจะไปอธิบายในส่วนของฝั่ง Back End ก็คือหลังบ้านนั่นเองนะครับ ว่าระบบจองสนาม V1 นี้จะให้อะไรบ้างนะครับ พอเรากดเข้าสู่ระบบนะครับ ในส่วนนี้นะครับให้ทุกคนกรอกแอดมินนะครับ แล้วก็แอดมินนะครับที่ผมได้ทำไว้ในฐานข้อมูลนะครับ แล้วกดล็อกอินเข้าไปนะครับ ก็จะมาเจอหน้าที่เป็นจัดการข้อมูลสมาชิกนะครับ ผมก็คือสามารถเพิ่มลบแก้ไขได้นะครับ ทุกอย่างตั้งแต่กรอก username password แล้วก็ชื่อนามสกุลสถานะว่าเป็นแอดมินหรือว่า Member แล้วก็ใส่รูปภาพได้นะครับ ผมตรงนี้ จะมีเพิ่มลบแก้ไขได้หมดนะครับ ในส่วนนี้นะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของประเภทจัดการประเภทของสนามนะครับ สนามกีฬานะครับว่ามีสนามอะไรบ้างนะครับ สามารถเพิ่มข้อมูลได้นะครับ ผมจะ เพิ่มข้อมูลไป1ข้อมูลนะครับ ตรงนี้เป็นสนามฟุตบอลนะครับ ตรงนี้ที่จะข้อมูลเข้ามานะครับ สามารถแก้ไขลบได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของจัดการสนามกีฬานะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มข้อมูลที่เกี่ยวกับสนามที่เราจะจองนะครับ ก็คือจะมีสนามรูปภาพแล้วก็เวลาเปิดเวลาปิดนะครับ ตรงนี้นะครับ พอเรากดเพิ่มข้อมูลสนามนะครับ จะสังเกตนะครับ เวลาเปิดเวลาปิดนะครับ เราจะให้ลงท้ายด้วยนาทีก็คือเป็น 00 นะครับ ก็คือจะไม่ให้มีเศษนาทีนะครับ ก็คือ 8 โมงก็คือ 8 โมงไปเลย 9 โมงก็คือ 9 โมงไปเลยนะครับ ในส่วนของการเพิ่มข้อมูลสนามนะครับ ตรงนี้ ผมยกตัวอย่างนะครับ เลือกประเภทสนามนะครับ แล้วก็เวลาเปิดนะครับ ผมจะตั้งล็อกไว้นะครับ ไม่ให้เกิน เปิดได้คือ 8 โมงขึ้นไปนะครับ ถ้าผมกด 7 โมงนะครับ ตรงนี้ พอกดบันทึกข้อมูล มันจะบอกว่าให้ตั้ง 8 โมงขึ้นไปนะครับ แล้วพอผมตั้ง 8 โมงเป็น 8 โมง 50 พอกดบันทึก มันจะฟ้องว่าต้อง 8 โมงจุด00 หรือว่า 9 โมงจุด00 เท่านั้นนะครับ เพราะเราจะคิดเป็น 1 ชั่วโมง เวลาคิดในการคำนวณง่ายนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ให้จองแบบ 8 โมง 15 8 โมง 25 นะครับ เพราะมันจะเป็นเศษเวลา ถ้าผมกด 8 โมงจุด00 นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนเวลาปิดนะครับ ให้ทุกคนจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ผมตั้งไว้ไม่ให้เกิน 5 ทุ่มนะครับ แล้วก็ต้องห้ามเศษเวลาด้วยนะครับผมให้ ไม่เกิน 23 นาฬิกานะครับ ต้องเป็น 23.00 นะครับผม ตรงนี้ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็รูปภาพสนามนะครับ ก็กรอกใส่รูปตามปกติได้เลยนะครับผม แล้วก็กดบันทึกข้อมูลนะครับ พอกดบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วข้อมูลก็จะเข้ามานะครับ ตรงนี้เดี๋ยวให้ทุกคนออกไปดูหน้าฝั่งของระบบหน้าบ้านนะครับ จะเห็นว่าสิ่งที่เราเพิ่มเข้าไปก็คือประเภทสนามนะครับ ตรงนี้ก็จะเข้ามานะครับ ตรงนี้ตามฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็ตัวนี้ pagination นะครับ ตรงนี้ก็จะแสดงขึ้นมานะ เพราะว่าผมให้แสดงแค่ 4 สนามก่อนนะครับ หน้าแรก เราคลิกไปที่ เพจที่ 2 นะครับ จะเห็นว่าที่เราได้เพิ่มข้อมูลเข้าไปนะครับ ก็คือตัวนี้ เปิดเวลา 8 โมงจนถึง 5 ทุ่มนะครับ เรากดจองสนามนะครับ พอเราเลือกเวลานะครับ วันที่ 30จะเห็นว่าเวลามันเปิดตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 5 ทุ่มเลยนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าใครสนใจระบบนะครับ หรือว่าจะสนับสนุน V1 นะครับ เดี๋ยวจะมีการสอนทำระบบต่อไปอยู่นะครับ เป็นขั้นตอนไปถึง V2 นะครับ ก็สามารถสนับสนุนมาได้ที่เว็บไซต์ devtai.com นะครับ ก็จะเห็นแอดไลน์นะครับ ที่เป็น QR code นะครับ สามารถแอดไลน์ผมเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็แฟนเพจนะครับ สอนเขียนโปรแกรม devtai.com นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ inbox เพจเข้ามาได้เลยนะครับผม ระบบนี้นะครับ ค่าตัวอยู่ที่ 1,900 บาทนะครับ ได้ทั้งโค้ดและก็ฐานข้อมูลไปติดตั้งได้เลยครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะสอนการติดตั้งระบบนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็กด Subscribe ช่องมาตลอดเลยนะครับ ผมก็ขอขอบคุณครับครับ สวัสดีครับ